judebelligham กับแฟนบอลมาดริดไม่เข้าใจว่าตัวเองเนี่ยโดนใบแดงได้ยังไงแล้วเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นคลิปนี้ขยี้ฟุตบอลจะมาเล่าให้ฟังครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยเรอัลมาดริดครับเสมอกับโอซาซูน่าไป1-1ชนิดที่ว่าตัวผู้เล่นเนี่ยเหลือน้อยกว่าซึ่งถ้าเกิดตัวเหลือเท่ากันเนี่ยผมเชื่อว่าคือเนี่ยมาดริดไม่น่าจะพลาดหรอกครับโดยนาทีประมาณ 39-40 ครับ judebelligham เนี่ยโดนใบแดงจากกรรมการครับซึ่งกรรมการเนี่ยเขามองว่าจูดเนี่ยมาด่าเขาครับและก็ให้ใบแดงจูดโดยตรงไปเลยในข้อหาพูดจาไม่เหมาะสมโดยหลังจบเกมเนี่ยจูดก็ออกมาอธิบายกับสื่อนะครับว่าผมเนี่ยไม่ได้ด่าเขาเลยผมไม่ได้ด่ากรรมการเลยมันคือความผิดพลาดทางการสื่อสารความผิดพลาดทางภาษาล้วนๆผมไม่ได้ด่ากรรมการแม้แต่นิดเดียวเลยผมบ่นกับตัวเองว่าทำไมตัวเองถึงเล่นบอลห่วยขนาดนี้ในวันนี้แม้ว่าช่วงในเกมเนี่ยลูก้าโมดริชแกก็จะไปอธิบายให้กับกรรมการได้ฟังเหมือนกันครับว่าจูดเนี่ยไม่ได้ด่ากรรมการนะจูดเขาบ่นกับตัวเองแต่ว่ากรรมการเนี่ยก็ไม่ฟังครับสุดท้ายเนี่ยก็ต้องรอดู action จากทางเรอัลมาดริดนะครับว่าจะมาอุทธรณ์โทษใบแดงของจูดในเกมต่อไปหรือเปล่าแต่จูดเขาออกมายืนยันอย่างชัดเจนแล้วครับว่าเขาไม่ได้ด่ากรรมการแน่นอน